นี่นะครับ เปรียบเทียบความต่างระหว่าง ของเกาหลีและของจีนนะครับ
Let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่อง Mungkorn online กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ แวะมาเที่ยวนะครับ ที่ราชบุรีบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมาลองรีวิว ของอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับ นั่นก็คือผ้าขนหนูอัดเม็ดนั่นเองครับ อันนี้เอามาให้ดู2ยี่ห้อนะครับ น่าจะเป็นของเกาหลีหมดเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอเค อ๋อ อันนี้ของจีนนะครับ อันนี้น่าจะเกาหลีนะฮะ ดูจากภาษา นี่นะครับ วิธีใช้ก็ ฉีกซองออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับ ก้อนของผ้าขนหนูมันก็จะแค่นี้เอง นี่นะฮะ ฝ่ามือ ขนาดฝ่ามือเราเลยนะครับ ส่วนอีกก้อนหนึ่งนะครับ อันนี้ของเกาหลีนะฮะ นี่นะครับ ก็จะแบนต่างกัน ระดับหนึ่งนะฮะ นี่สองอันนี้ วิธีใช้ก็ เอาน้ำราดลงไปก่อนนะครับ ถามว่าราดลงไปแล้วมันจะ ซึมไหมนะครับ มันก็ไม่นะครับ พอราดไปปุ๊บ มันจะเริ่มฟู นี่นะฮะ ราดแล้วมันจะเริ่มฟูแบบนี้ ราดลงไปอีกนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็กลับด้านนะครับ แล้วก็ราดลงไปอีก แบบนี้นะครับ แต่อย่าราดเยอะเกินไปนะฮะ ปึ๊บ พอมันเริ่มฟูได้ที่นะครับ นี่ เราก็เริ่มแกะ ออกมานะฮะ แบบนี้ครับผม นี่นะครับ มันก็ยังจะแห้งๆอยู่เลยนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ราดไปถึงตรงกลางนะครับ นี่นะครับ ความกว้างของมัน ปึ๊บ ปึ๊บ เรากางออกมา จะได้ผืนลักษณะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองยืนให้ดูนะครับ ว่าผืนมันใหญ่ขนาดไหน นี่นะฮะ ถามว่าราดน้ำเมื่อกี้มันเปียก ทั้งหมดแล้วเราจะเช็ดตัวเราแห้งไหมนะครับ มันก็เช็ดได้นะครับ เพราะว่าแกนกลางเนี่ยตรงที่ย่นๆเนี่ยคือแห้งมากนะฮะ แล้วก็ ตรงที่เราราดน้ำไปมันก็หมาดๆนิดเดียวนะครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับผืนนี้นะฮะก็ เช็ดได้นะครับ คลุมตัวได้ประมาณนี้ พันเอวพอได้นะครับ พันเอวก็พอได้ โอเค ส่วนผืนนี้นะครับของเกาหลีนะครับ ลองแกะออกมา ปึ๊บ อันนี้ลักษณะผ้าก็จะต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้เหมือนจะดูบางกว่ากันนะครับ นี่ โอเค ถามว่าพันรอบตัวได้ไหม นี่นะครับ ก็จะพันได้ประมาณนี้นะครับ พันรอบเอว อันนี้ดูเหมือนผืนจะ พอๆกันนะครับ แต่อันนี้จะช่วงข้างล่างเนี่ยยาวกว่ากันนิดหน่อยนะฮะ ประมาณนี้ ก็คือผืนนี้กว้างประมาณนี้นะครับ ส่วนของจีน ก็จะ กว้างประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบความยาวแล้วก็ลักษณะผ้าให้ดูนะครับว่า ต่างกันยังไงนะฮะ โอเคครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นขนาดของทั้งสองผืนนะครับ ซึ่งขนาดประมาณก็เท่ากันนะครับ นั่นก็คือ 70 คูณ 140 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ลักษณะผ้าก็จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อย โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะผ้า ของทางเกาหลีนะครับ ห่อแดง ลองสังเกตกันดูนะครับ ส่วนอันนี้ เป็นลักษณะผ้าของแบรนด์จีนนะครับ ห่อขาวเมื่อกี้ที่ผมแกะ นี่นะครับ เปรียบเทียบความต่างระหว่าง ของเกาหลีและของจีนนะครับ ฝั่งซ้ายคือเกาหลีนะครับห่อแดง ฝั่งขวาคือของจีนห่อขาวนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ โอเค ก็สำหรับผ้าเช็ดตัวอัดเม็ดนะครับ ถามว่ามันดียังไงนะครับ มันก็ดีเวลาที่เราจะไปพักต่างถิ่นนะครับ แล้วก็ที่นั่นเนี่ยเขาไม่มีผ้าขนหนูให้นะครับ ซึ่งสำหรับที่นี่นะครับ ที่พักที่นี่เขาก็มีผ้าขนหนูให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมหมายถึงกรณีที่เราไปต่างถิ่นหรือว่าไปต่างประเทศที่ไม่แน่ใจนะครับว่าที่พักนั้นจะมีผ้าขนหนูบริการเราหรือเปล่านะครับ การพกผ้าขนหนูอัดเม็ดไปนะครับ 1เลยเบา 2 ประหยัดเนื้อที่นะครับ แล้วก็ใช้แล้วเราสามารถทิ้งเลยก็ได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ โดยของ จีนห่อขาวเนี่ยนะฮะราคาจะอยู่ที่ 17 บาทครับ แล้วก็ สีแดงนะครับของเกาหลีเนี่ยราคาเท่าที่เห็นนะครับอยู่ที่ 15 บาทครับ ต่างกันประมาณ 2 บาท ซึ่งห่อสีขาวเนี่ยมันก็จะหนากว่าห่อสีแดงนิดหน่อยนะครับ เนื้อผ้า ก็น่าจะซับน้ำได้ดีกว่านะครับ เรื่องของการซับน้ำการเช็ดตัวก็น่าจะเช็ดได้ดีกว่ากันนะครับ ราคาต่างกัน 2 บาทเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าใครสนใจนะครับ เราก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์นะครับพิกัดไว้ด้านล่างที่คอมเมนต์นะครับ ก็สามารถไปตามกันได้เลย ส่วนครั้งหน้านะครับจะมารีวิวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้ว เจอกัน